วังนี้อัวนำอาหังคาวหวานมาถวายปู่ย่าอากงอาม่าได้โปรดดูแลลูกหลังอัวให้ปลอดภัยเฮงเฮงปังปังด้วยเถิดเราไหว้บรรพบุรุษกันทุกปีค่ะ แล้วอาหารเนี่ยก็เหลือมากมายเลย แล้วเราจะกินอาหารเหล่านั้นให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคได้อย่างไร
รู้นี่ยัง
เราต้องเลี่ยงให้อาหารนะคะโดนความร้อน เพราะว่ายิ่งร้อนมากเนี่ยก็จะทำให้เชื้อโรคเติบโตได้ดีค่ะ โดยเรานะคะสามารถเตรียมตัวได้ตั้งแต่ตอนแรกเลยตั้งแต่การเลือกซื้ออาหารค่ะ 1. จัดการอาหารที่เสียง่ายนะคะ ให้อยู่ในสภาพที่เย็นก่อนที่จะเดินทางถึงบ้านค่ะ 2. ตรวจสอบวันหมดอายุค่ะ 3. รีบนำอาหารเข้าตู้เย็นเมื่อถึงบ้านทันทีเลยค่ะสำหรับการเก็บอาหารนะคะ ข้อแรกเลยก็คืออย่านำอาหารที่ปรุงสุกแล้วไปแช่รวมกับอาหารดิบค่ะ ข้อ 2 นะคะ อย่าแช่อาหารในตู้เย็นมากจนเกินไป 3 นะคะ ตรวจสอบอุณหภูมิของตู้เย็นอยู่เสมอค่ะ ว่าตั้งไว้ที่ 5 องศาหรือน้อยกว่านั้นหรือไม่ การเตรียมอาหารสำหรับไหว้นะคะ ข้อแรกเลยก็คืออย่าเตรียมอาหารมากจนเกินไปค่ะ เพราะว่าจะทำให้อาหารเหลือทิ้งค่ะ 2. วางอาหารไว้ในจุดที่เย็นที่สุดในรถค่ะ 3. ล้างมือล้างผลไม้ทุกครั้งก่อนจะรับประทานค่ะ
รู้นี่ยัง
นอกจากเรื่องรับประทานอาหารไหว้ให้ปลอดภัยแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมคำนึงถึงเรื่อง food waste ด้วยค่ะ ไหว้เฉพาะเท่าที่เรากินไหว ถ้าลื้อทางเสร็จแล้วอัวขอลาอาหังเลยแล้วกันนะ